วันนี้เราช่องเกมพาเพลินคลิปนี้เราก็มานอกสถานที่อีกแล้วนะครับ ก็วันนี้ก็มาพาชมอัปเดตของรถนะครับดูซิว่าจะเป็นไงไปดูกันเลยครับรถ Datsun เรา โอ้เหลือแต่โครงนะครับ อันนี้ก็ อันนี้อันนี้ทำอะไรครับ
จะยกหัวเกียร์ออกแล้ว
อ๋อยกหัวเกียร์ออกนะครับ ประมาณนี้
อันนี้หัวเนี่ย
อ๋อนี่ครับ
จะเอาลบออกหมดแล้วกับบ้ากับเบอร์รอลงหมดแล้ว
นี่ครับ เราลื้อออกหมดแล้วครับ เบาะก็อยู่นู่นครับ อันนี้ก็ ฝัดที่เปิดประตูนะครับ ประมาณนี้เลย เก่าๆ อันนี้ก็หลุดเอาออกมาครับน็อต ตรงนี้ก็ยังอยู่ มียึดไว้อยู่ อันนี้ก็ช่วงท้ายครับคัสซีมั้งเขาเรียกไง ผมไม่แน่ใจเหมือนกันนะ ประมาณนี้เลยก็ยังโอเคอยู่ ชุดเกียร์นะครับ ก็ยังโอเค ลุงบอกว่ายังช่างบอกว่ายังใช้ได้อยู่ ประมาณนี้เลย นี่เครื่องคัสซีลื้อหมดนะครับอันนี้ก็ช่วงล้อหลังครับ ผมไม่รู้เขาเรียกอะไร เออเพลารถนะครับ โอ้เก่งเลยครับวันนี้ เก่งจัง อันนี้ก็น็อตอะไรครับล้างไว้กองไว้เริ่มไปเจอนะครับ นี่ก็ใช้เครื่องอันนี้ขัดครับ เครื่องคล้ายๆเครื่องเจียร์ขัดขี้เกียจขัดแล้วขัดแค่นี้พอวันนี้ แค่นี้ผมก็ทำนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนิดหน่อย อันนี้ก็ขัดเสร็จแล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว แล้วก็อันนี้ลุงเขาก็ทาสีนะครับกันสนิมไว้ประมาณนี้เลย เหนื่อยไหมครับวันนี้ เหนื่อยไหม
นิดหน่อย
นิดหน่อยนี่ครับ อันนี้จะสาธิตหรือไงครับเนี่ย
ไม่ไหวแล้วดูสิ
ไม่ไหวแล้วดูเฉยๆนะครับ นี่ครับ ประมาณนี้เลย
เหนื่อยแล้ว
เหนื่อยเนาะ อีทเนี่ย
เฮ้อมิเฮ้อนะ
แง่กะเนี่ยมาอีทขนาดเนาะ <laughs> ก็ประมาณนี้เลย ตัวรถลื้อมาแล้วนะครับ ฝาท้ายก็เดี๋ยวก็ลื้อน็อตอะไรวะเนี่ยพวงมาลัยเสียแล้ว อ่า Datsun นะ ของแท้ต้องมีโลโก้นะครับ นี่ประมาณนี้เก่าๆลื้อหมดเลยลื้อออกหมด ประมาณนี้นะครับ ข้างๆก็เอาออกหมดเลยครับ เพราะข้างๆมันโดนชน ข้างหน้าก็ประมาณนี้เลย ข้อดีของรถคันนี้ก็คือสภาพยังดีนะ ก็คือไฟหน้านะครับ ไฟหน้าสี ไฟกลมนี่ยังดีอยู่ ประมาณนี้ เอาออกหมดเลย อันนี้ของแท้นะครับ เหลืออยู่ข้างเดียว อีกข้างไปไหนไม่รู้ อันนี้เครื่องก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเป็นถ้าจะไม่ผิดจะเป็นเครื่อง เจ สิบห้า นะครับประมาณนี้ เปื้อนดินหน่อยนะครับเจ้าของเก่าเขาใช้ไม่ค่อยไม่ค่อยรักษานะครับ นี่คาบูยังใช้ได้อยู่ปิดไว้นะครับขี้เกียจเปิด ภายนอกตัวรถก็สภาพก็โอเคนะครับแต่ช่วงล่างนี้ไม่ไหวเลยนะครับ จะกลับบ้านแล้วใช่ไหมครับ
ไม่ไหวแล้วแต่คือละ
อ๋อเหนื่อยแล้วนะอ๋อเดี๋ยวก็รอลุงมานะครับแล้วก็จะบอกลุงว่ากลับบ้านแล้วลุงก็ลุงซ่อมรถ แกเขา
คือคืออะไร
ไปซื้ออะไรไปสั่งอะไรนะครับก็ประมาณนี้ เลยงั้นก็ ไก่ได้ไหมครับไก่มีคนคนแบบเยอะเลย
ก็จะมีคนเนี่ย
ไม่คนมันเยอะไงประเด็นอ่ะ อ๋อยางอะไรก็ยังดีอยู่นิดนึง ถังน้ำมัน อันนี้ก็โช้คอ่ะไป ท่อก็ประมาณนี้ ส่วนใหญ่มันจะมีปัญหาช่วง ช่วงล่างนะครับเพราะลูกยางมันอะไรเสื่อมหมดเลยไม่มีการดูแลรักษาครับจระบีก็ไม่ได้ค่อยอัดเท่าไหร่ก็ประมาณนั้นแหละแล้วก็ค่อยๆรื้อค่อยๆซ่อมสามเดือนก็น่าจะ ใช้ได้แล้วประมาณนั้นนะ หลังจากฝนตกมาเมื่อกี้ลุงเขาก็กลับมานะครับเมื่อกี้ก็สี่หกนิดหน่อยนี่ครับลุงรถลุง
ล้างล้าง
อ๋อล้างแล้วค่อยทานะครับ
ล้างวันนั้นจ้ะมดมามดก็บอกให้มันจ้ะ
อืมครับ
พาที่มันกินสมุนพาเทศอยู่ตั้ง มันโดนสีเข้าไปมันเป็นไง
ลุงครับอันนี้ยางอะไรอย่างเหรอครับ
อ่านั่งกันตึงลูกมากนี่จ้ะ
อ๋อกันซินลูกหมากเหรอครับ
เมื่อที่ล้างตะกี้อันใหญ่ๆนะ
อ๋อ
เมื่อไหร่ก็หายากหายากก็ซื้อมาซะก่อนไม่เจอ
แล้วก็ เราพักผ่อนแล้วไม่ไหวละเหนื่อย
เหนื่อยเนาะครับเหนื่อยใช่ไหมใช่เวลาขับรถเราก็ต้องแบบแบ่งเวลาด้วยเนาะ คุยคุยกับกล้องนะ ดีดีใจไหมดีใจไหมที่แบบเราปั้นรถเองแล้วก็ขับรถเองอ่ะ แบบเรา ยอมรับนะครับว่าแบบเราไม่มีเรามีกำลังที่จะซื้อรถแบบเต็มระบบนะครับแต่ตอนนี้แต่เนื่องจากปู่ของผมนะครับมีรถ Datsun คันนี้นะครับเราก็จะทำการต่อยอดนะครับเพราะเพราะก่อนตอนแกเสียนี่เหมือนที่เคยเล่าเมื่อคลิปก่อนนะคือไม่มีคนใช้นะครับเราก็เลย ขอยายนะครับยายก็ให้ฟรีนะครับก็คือถือว่า เยี่ยมเลยนะครับ ก็ยังดีนะครับที่แกให้เพราะยังไว้ยังไงซะก็ไม่มีคนดูแลไม่มีใครสนใจดีก็ปล่อยไว้งั้นนะครับเนาะ อย่างน้อยถ้าเราปั้นเก็บใช้อย่างน้อยก็พาแกไปเที่ยวได้นะครับความสุขเล็กๆน้อยๆของแกของยายนะครับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แค่นี้ก็ไปละบ๊ายบาย บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
ไม่ไหว